โอ้โอเคปลดแม็ก
ดีเหลือลูกซองอีกสองนัดก็เลยจะให้น้องยิงเตี้ยๆหน่อยเพื่อน้ำจะได้ไหลออก
เคลียร์
<laughs> เราจะได้ไม่ต้องเทกัน โอเคยิงด้วยไซก้าสองนัดบรรจุครับคุณแก๊ป
อ๋อบอกนะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วหวดเลยครับ โอ้ โอเค โอ้ กดแม็กผมเคลียร์ปืน กดแม็ก อ่าคอนปืนครับคอนปืนไปเก็บ ไม่เป็นไรลั่นทิ้ง เอาไปเก็บ ต่ออันนี้ก็ไม่ต้องเทน้ำแล้วนะง่าย